ลุงพลสู้ๆครับ สู้ๆครับลุงพลสู้ๆครับ
สวัสดีครับผู้ที่กำลังติดตามและรับชมผ่านทางช่องตุ๊กติ๊กช่วยด้วยอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่นะครับ ความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหารนะครับเมื่อช่วงเช้าก็มีบรรยากาศการคุมตัว นายไชยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีของน้องชมพู่นะครับ เมื่อช่วงเช้านะฮะต้องบอกว่าขณะที่ทางตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาลงมาจากห้องขังเพื่อที่จะเดินไปขึ้นรถ แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ก็มีเหล่าบรรดากลองเชียร์นะฮะบอกว่าลุงพลสู้ๆ ก่อนที่ตัวผู้ต้องหานั้นจะหันหน้ามามองพร้อมกับ ชูสองนิ้ว นะก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวเข้าไปในรถนะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับตัวของนายไชยพลเนี่ยเดินทางถึงที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นะครับหลายคนกำลังจับตามองว่า นายไชยพลเนี่ยนะครับจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ นะฮะซึ่งที่ผ่านมานายไชยพลนั้นไม่ได้รับอนุญาตในการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะว่า สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะจะได้รับการประกันตัวในชั้นศาลไหมนะครับแล้วก็ผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับมีหลักฐานอะไรบ้างที่จะมัดตัว นายไชยพลซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีของน้องชมพู่ทางฝั่งทนายความเนี่ยนะฮะเขาก็บอกพร้อมที่จะ สู้เต็มที่ทางตำรวจเองก็บอกว่ามีหลักฐานเด็ดนะครับทางทนายความก็บอกพร้อมที่จะสู้เต็มที่ นะครับเพราะว่ามองว่าการออกหมายจับนายไชยพลนั้นเนี่ยนะครับ ไม่เป็นกลางนะฮะหรือไม่มีความชัดเจนนะฮะทางฝั่งของทนายตั้มนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในส่วนนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะให้คุณผู้ชมนั้นไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่ทางตำรวจเนี่ยเขาควบคุมตัวนายไชยพลนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนนี้นะฮะก็น่าจะ อารมณ์ดีหรือว่าอย่างไรนะฮะก็มีเสียงครวญเพลง ออกมาจากทาง ห้องควบคุมตัวเมื่อคืนนี้นะฮะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยครับ
ไม่เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวลิงก์ไปเลยครับ เกี่ยวสัญญาเลยครับครับ เดี๋ยวผมพูดเลย
อีกคันหนึ่งครับ
เฮ้ยลงมาแล้วพีท
คุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับข้อมูลแล้วก็หลักฐานที่จะใช้มัดตัวผู้ต้องหารายนี้นะฮะต้องขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวเนชั่นทีวีนะครับข่าวค้นคนข่าวนะครับเขาก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับข้อแรกเลยนะครับเขาบอกว่าเด็กสามขวบนั้นนะครับไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้นะฮะส่วนข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่ามีห้าเส้นทางที่ ไปจุดที่พบศพ นะฮะ สามนะครับ ห้าเส้นทางนะครับไม่มีใครเห็นว่าน้องชมพู่ นะฮะ ไปที่เส้นทางนั้นนะครับแล้วใครคือคนพาไปนี่คือจุดที่เขาตั้งข้อสังเกตนะฮะ คุณผู้ชมครับมาดูข้อมูลข้อต่อไปฮะข้อที่สี่ครับ เวลาเก้าโมงเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีพยานสองคนเนี่ยนะฮะเห็นลุงพล ตรงเส้นทางไปจุดเกิดเหตุ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยนะครับมีสิบคนนะที่สามารถเข้าถึงตัวน้องชมพู่ได้ ส่วนข้อที่หกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ลุงพลไม่สามารถที่จะยืนยัน ที่อยู่ของตัวเองได้ ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับถ้าเราลองไปดูไทม์ไลน์ต่างๆที่เคยให้ไว้ในข่าวหรือแม้กระทั่งให้การกับตำรวจเนี่ย มันมีพิรุธอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือจุดสังเกตนะฮะ ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับข้อมูลนะฮะข้อที่เจ็ดนะฮะลุงพล บอกว่าหลานหายตัวไปก่อนทั้งที่ยังไม่มีใครบอกนะครับเอ๊ะอย่างนี้ทราบได้อย่างไรมีพิรุธอีกหรือเปล่าข้อที่แปดนะครับช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา สามจุดสามศูนย์ นะฮะถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลุงพลนะฮะยืนยันที่อยู่ไม่ได้นะฮะแล้วก็ข้อที่เก้า มีพยานสองปากนะครับให้การว่าพบลุงพล มีพิรุธนะครับบริเวณร่องน้ำบนเขาภูเหล็กไฟฮะ ไปกันต่อนะครับสำหรับข้อมูลต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆข้อที่สิบนะครับ น้องชมพู่นะครับถูกทิ้งจุดแรกท้ายหมู่บ้านขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่จะย้ายไปจุดที่พบศพฮะ ส่วนข้อสิบเอ็ดนะครับนักโภชนาการระบุว่าสภาพร่างกายของน้องชมพู่เนี่ยนะขาดน้ำแล้วก็อุณหภูมิสูงก็เสียชีวิตได้ข้อที่สิบสองนะฮะพบเส้นผมของเด็กนะฮะที่ถูกหั่นขาด หลายเส้นอยู่บนรถลุงพล ส่วนข้อมูลข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับบอกว่าลุงพลเนี่ยมีพิรุธในการตอบคำถามในวันที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จนั่นเองครับ นี่เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับที่ทางสำนักข่าวเนชั่นบอกว่า ได้มาจากเอกสารลับนะฮะแล้วก็ผมก็เชื่อว่ายังมีข้อมูลที่ทางตำรวจนั้นบอกว่าเป็นข้อมูลเด็ดฮะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะฮะจากสำนักข่าวเนชั่นข่าวค้นคนข่าวด้วยนะฮะ คุณผู้ชมครับนั่นคือหลักฐาน ที่จะใช้ มัดตัวผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับซึ่งผมอ้างอิงข้อมูล มาจากทางสำนักข่าวเนชั่นทีวีนะครับที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะให้รายละเอียด นะครับลึกพอสมควร แต่ผมเชื่อว่านะฮะทางตำรวจไม่ได้เปิดเผยหลักฐานที่จะใช้มัดตัวนายไชยพลแต่เพียงเท่านี้นะฮะเขาไม่ได้เปิดเผยหมดนะครับผมเชื่อว่าหลักฐานมีแน่นอนนะฮะไม่งั้น นะครับตำรวจ นะครับไม่กล้าที่จะขอศาลนั้นไปออกหมายจับ ใครง่ายๆถ้าไม่มีหลักฐานที่มั่นใจ พอว่าจะสามารถเอาผิดคนร้ายได้นะฮะแต่ว่าทางฝากฝั่งของทนายตั้มนะครับที่เป็นทนายความให้กับผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะฮะเขาเองก็มั่นใจว่า จะสามารถ ให้การช่วยเหลือได้นะฮะถ้าตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะเขาบริสุทธิ์จริงนะฮะแต่เมื่อวานนี้เราก็ได้ฟังไปแล้วว่า ถ้า มีข้อมูลหรือพิสูจน์ได้ว่านายไชยพลวิภานั้นนะฮะ เป็นคนที่ทำน้องจริงนะฮะและเป็นคนร้ายตัวจริง ทางด้าน ทนายตั้มเองแกก็บอกว่าก็จะยุตินะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องทำตามหน้าที่ของทนายความ นะฮะ ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นนะฮะอีกจุดหนึ่งนั่นคือที่หมู่บ้านกกอกครับตรงบริเวณลานพญานาคซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีทางด้านตำรวจปทสนะครับลงพื้นที่มาทำอะไรบางอย่างนะครับหรืออาจจะเป็นประเด็นใหม่อันนี้ต้องรอติดตามนะครับหรืออาจจะมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม หรือจะมาสำรวจพื้นที่นะครับเก็บข้อมูลเพิ่มเติมหรืออาจจะมีข้อ กล่าวหาหรือ แจ้งดำเนินคดีเพิ่มเติมกับใครอีกหรือไม่นะครับเพราะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยนะฮะตัวของนายไชยพลเนี่ยนะฮะก็มีมีคดีของเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนนะครับร่วมกันกับยูทูบเบอร์บางคนที่ เข้าไปสนับสนุนนะฮะและร่วมกันกระทำผิด อันนี้ก็ต้องน่าติดตามนะครับเพราะว่า เป็นข้อถกเถียงกันมาสักระยะหนึ่งละนะครับสรุปแล้วผิดไม่ผิดอะไรยังไงนะครับสังคมก็บอกว่าถ้า ที่นี่ทำได้ที่อื่นก็ต้องทำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะนำมารายงานให้ ได้รับชมกันผ่านทางช่องตุ๊กติ๊กช่วยด้วยนะครับขอบคุณนะฮะที่ ฟังและรับชมมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับตุ๊กติ๊กช่วยด้วยนะครับขอบคุณมากนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ